เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดพิธีตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนา ท่านประธานสงฆ์ในพิธีตัดปอยผม พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์นะครับร่วมตัดปอยผม และมีคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนร่วมกันตัดปอยผมและอนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาททุกท่านที่ตัดสินใจในการเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสในครั้งนี้ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการอุปสมบทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า นับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในช่วงเวลานี้แต่นาคธรรมทายาททุกท่านกลับทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากยิ่ง ก็น่าอนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาททุกท่าน จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองรวมทั้งสาธุชนก็ได้ร่วมกันตัดปล่อยผมให้แก่นาคธรรมทายาทเป็นลำดับสืบต่อไปซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับโดยเฉพาะบรรดาผู้ปกครองนะครับแล้วก็คณะท่านเจ้าภาพโดยเฉพาะผู้มีบุญที่ทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือเข้าสู่โครงการก็มาร่วมกันในการอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ใบหน้าของทุกท่านก็ฉายแววของความปลื้มปีติใจนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรในครั้งนี้ด้วย สำหรับโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจะประกอบพิธีบรรพชาและอุปสมบทในพื้นที่ของแต่ละศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมนะครับประจำจังหวัด ในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ ธันวาคม และจะเดินทางมาร่วมกันทำความดีครับใน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกาย โดยภายหลังนะครับจากเข้าสู่พิธีอุปสมบทแล้วจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้เป็นพระดีที่โลกต้องการ รวมทั้งอบรมเตรียมความพร้อมเข้าสู่กิจกรรมธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมารที่จะจัดขึ้นในปีหน้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยครับ